มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
Double
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
Double
สี่ ตาฉันแล้ว
Double
สิบ หยุดพักก่อนนะ
Double
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด
ตาฉันแล้ว
เจ๋งอะ
สร้างแลนด์มาร์ค ห้า ตกพื้นที่พิเศษ สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน